เอารถ
แมงไปเก็บเห็ดในรถ
เอาเดี๋ยวเด้อ
เอาว่าเขาเห็น
เห็นบ่
จะไปยังเกาะเอาไปยังก่อน
เออถ้าเอารถไปไว้บ้านมาเสียบก่อนจองให้เขามาอันเอาอีกคันหนึ่งน้ำเนี่ยเป็นหยังวะ
รถยังว่าใส่
ความอยากสอมอีบิวอยู่ อืมเอามันคือบ่ได้วะ
ห้องเหยียบ ห้องเหยียบนี่
เอาหมอนออก
เดี๋ยวนั้นนะเดี๋ยวนะ ซ้ำนี่บ่ ซ้ำนี่บ่เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวจะล้างแล้วที่ส่งไปเบิ่งดอก
เนี่ยบ้านกำลังทายอยู่
กำลังถ่ายอันวิดีโอไปให้เบิ่งกันนี่
ต้องไปหน่อต้องเลย น้ำปากไปนั่นหนึ่ง อ๋อแบบนี้เถามันเลย โอ้ยว่างเปลี่ยนกันเนาะ อืม โลนโคก อืม ย่านหมู่เพิ่นมาหยาบไว้ขาก็บ่ได้ ได้แต่ดอกมันนะ หมู่หลายเนาะอยู่โคกนะ อยู่โคกฮอดบ่ได้ทาย หมู่หลายคักหลาย นะ จุ่มมันอยู่น้อยๆ ไปเก็บมือนี่พอดีพอดี เก็บเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ามันได้กิน ไปกิน แกงไก่ เอ้ามาไข่อยู่ติ
อืม มัดมัดล่างแล้วเนี่ย
ละโงก
เอาไม้ได้เห็ดละงอกไหม
ละโงกละโงก นี่ก็เฮ็ดละโงกด้วยนะ
อืมโอ้ดอกงาม
เออ นั่นเลย
เอาตื่นแล้วก็ได้เนาะตื่นแล้ว
ตื่นเลยเด้อ ตื่นแล้ว
วี
เอาไปนอน ดอกนี้งามงาม ว่าดอกนี้บ่เป็นตะเบิ่งดอก รุ่นประต้นจันสู
ล่างวางไว้รอด พ่อแม่มันเนาะ
นอนได้เรียก
มันหลุดมือเขาจ้อยอันนี้ไม่จะขาอะไรนะ เห็นอะไร
นอนเลย
เห็ดหน้าแร่ อันขามันอยู่ในกระตามันหลุดมือ มันอย่างบุ
ไปเฮ็ดนอนได้ด้วยกัน อ้าบ่เคยไปเก็บเห็ดได้ซ้ำนี้
ดีใจแห้ง เห็ดเพชรได้หลายเตี้ย ซักได้เห็นไร เอ้าตื่นแล้วหรือ โอ้ย นี่ออกมาข้าสัน
ลูกค้าแต่มาไทย อยู่อยู่
ไปนั่ง ไปเล่นนี่เลย
ได้ โอ้ได้กะละมังหนึ่ง
ไปเล่นน้ำเลย
โอ้ยนอนบ่พอสองนาที
โอ้
เอ้ยนอนบ่พอสองนาทีตื่นมาแล้วเอา ตื่นมาแล้วตื่นมาแล้วบัดนี้เอาเอาเอา เออเอาแยกแยกมาเอาล็อกแยกมาล็อกเอา เออเออเออเร็ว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 
ปีน้อยนึงเฮ็ด
เออ
คือบ่ผ่ามา
ตัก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 
เอาเราเอาเผามาน้ำยุ
ตักตักตักพามาพามาพามา
มันจะมาล้างเห็ดนะ
เนาะมีคนน้อยมาล้างเห็ดซอยเด้อพี่น้องก็ไปเบิ่งคนน้อยล้างเห็ดปฏิดาเห็ดได้หลายๆได้หลายๆแห้งหลายล้างบ่แล้วเราให้คนน้อยมาล้างซอยมันจะค่อยแล้วเออยากจังว่ายากหยังแต่ยากหยังมาเดี๋ยวลองเบิ่งเลยลองเบิ่งบัดนี้ทั้งเห็ดทั้งคนเอาเอาเลยเอาเอาเอาทั้งเห็ดทั้งคนบ่เออเอานอนบ่พอสองนาทีตื่นแล้ว
ล้างสิล้างไป
อยู่ในซ้ำกะละมังเห็นบ่บาดทีนี่เอา
อันนึงปาดขาออกซื่อ
บ่นึงปาดขาแล้วแล้วลงใช้น้ำแล้วบาดทีนี่เอาท่าล่างเดี๋ยวเอาท่าล่างบาดทีนี่เอาเห็นท่าล่างบาดทีนี่ ท่านเขาหัวกวน
เอายุ่งกัดดูลูก
ช่วยย่างแล้วอ๋อให้ยาก
เอาคนหน่อยมาล้างเห็ดซะเอา
เอาเอาคนน้อยล่างเห็ด
คนหน่อยเอาคนหน่อยล้างเห็ดไป
แล้วคนน้อยล่างเห็ดใส่เอา
สวัสดีครับก่อนมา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 
เอาไว้ทั้งพี่
มาเอาสวัสดีครับ
อย่างนี
สวัสดีครับ
้ดีล้างมาที่ไหนล้างเห็ดเอาอยากไป
ไป
ได้มากันคันได้หน่อยก็เพราะว่าได้หน่อยคันได้หลายวันหน้าล่างนั้นแล้วโอ้ยโคตรเอ้ยบัดเตียเอาปิ้งลิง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 เอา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 ทั้งล่างเห็ดทั้งล่างทั้งล่างเห็ดทั้งลงคนน้อยเนาะครับเอ
สวัสดีครับเป็นคนมาล้างเห็ดเรื่องหลานสวัสดีค้รับเร็ว
ยเบิ่งเด้อ ไอ้
คนมาล้างเห็ดซอยเนี่ยครับ
เตี้ยดิดิเอา
ล้างเห็ดซอยเนี่ยครับกำลังย้ายผายมากเหรอ
เอา
เอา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 
เอา
ขาขากำลังล้างด้วยจ้าบัดนี้
ที่ประขายได้งั้นจะ
มันก็ได้สวัสดี
เป็นพันอยู่ก็ได้บัวมาที่ไหน
โอ้ยบอกหัวฟันนั้นได้เคียงสักเทียบเอาหลายได้เป็นยังไง
เอาฮอดล่างกันแล้วล่างกันแล้วมืออื่นก็ที่มาหาเก็บไม่อีกมือนี่ล่างถ้าเกินฮอดมืออื่นก็ที่ได้ไปเอาอีกจากกาตาคือกันจังเทียนละอ่ามืออื่นก็พอกันไหมเด้อมืออื่นเด้อ